เนาะผิวพอลง2 layer มันจะดูเหมือนแบบ แอบ ตกร่องตกหลุมของพี่วีความ matte ของนาง ความควบคุมความมันของนาง
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่วี vr vree วันนี้เรามาเดินชมแมกไม้ขุนเขาสายลมแสงแดดกันนะคะ เพื่อที่จะทดสอบครีมรองพื้นตัวหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน เป็นรองพื้นแบบซองของ Cute Press 1-2 Beauty Airy Matte นั่นเองนะคะ และสีที่ใช้ในวันนี้ก็คือสีเบอร์ 03 Sand Beige เป็นรองพื้นรุ่นที่ขายดีมาก และหลายคนที่ได้ลองใช้แล้วนะคะ บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าใช้ ดี และนี่เมื่อเช้าพี่วีก็ได้ลงกับผิวหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพิสูจน์กันนะคะว่า จะดีงามตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด มาเดี๋ยวพี่วีจะมาเล่าให้ฟังนะเมื่อเช้าใช้ไปเป็นอย่างไรบ้าง
อ่ะมาค่ะ เดี๋ยวพี่วีจะมาลงที่หน้าให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ลงซีกนี้ก่อนละกัน เป็นเนื้อครีมที่ บางเบาแล้วก็เกลี่ยง่าย พี่วีโชคดีนะที่ ใช้ของที่มีในเซเว่นได้พอดีเลยนะคะทุกคน อันนี้เบอร์ 03 สี Sand Beige สำหรับ คนผิวขาวเหลืองนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรา เร่งรีบมากๆนะคะ วันนี้คือพี่วีจะได้ออกบ้านอีกแล้วนะคะทุกคนคือดีใจมาก แล้ววันนี้เราก็จะไปป่าเขาลำเนาไพรแล้วก็มีคนบอกว่าไม่ต้องรีบ แต่รออยู่นะ คือช่วงนี้เป็นเวลา 6 โมงนั่นเองนะคะทุกคน เราจะออกเดินทางเช้าๆหน่อยคือไม่อยากให้มันแดดแรงมาก แล้วก็จะได้กลับแบบไม่มืดมากเท่าไหร่ เนี่ยพอเวลาเราใช้สปองนะทุกคนคือการใช้สปองในการลงรองพื้นทุ่นเวลาได้เยอะมากเลย คือมันจะลงได้เร็วมาก เนี่ยพอลงไปครั้งแรกนะคะ ก็จะเห็นว่า เบลอรูขุมขนได้ระดับหนึ่งอยู่นะทุกคนเห็นไหมให้เปรียบเทียบฝั่งนี้ลง ฝั่งนี้ไม่ลง เป็นไง เขาจะได้ feel แบบว่ายังดูแบบฉ่ำวาวเล็กน้อยอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยว รอดูตอนที่เขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค เดี๋ยวพี่วิจะลงให้ดูนะคะ ฝั่งนี้ layer หนึ่งเดี๋ยวฝั่งนี้พี่วิจะลงให้ดู2 layer ละ อันนี้ สองฝั่งนี้คือ layer เดียวทั้งคู่นะคะ ก็เดี๋ยวฝั่งนี้ที่พี่วีลงก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่วีจะบิวเพิ่มให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่า2 layer แล้วเขาจะ ปกปิดได้ขึ้นมาในระดับไหนนะคะพี่วีจะใช้ประมาณนี้
อันนี้ layer ที่2นะคะหนึ่ง layer แรกเซตตัวแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยลง layer ที่2นะคะ ลืมบอกไปนะคะ อันนี้คือผิวพี่วีเป็นคนผิวผสมนะคะทุกคน แต่ Cute Press รุ่น Airy Matte ตัวนี้นะคะ คือเขาทำออกมาสำหรับเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะ เพื่อนคนไหนที่ผิวแตกต่างจากพี่วีอย่างเช่นใครที่ผิวแห้งมากๆ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ใครที่ผิวมันมากๆ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็มาแชร์บอกกันได้นะคะ ทุกคนพี่วีก็อยากทราบเหมือนกันเนาะพอบิวเพิ่มเข้าไปนะคะ ทุกคนก็คือปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ และวันนี้เราจะแต่งหน้าแบบ ฝั่งนี้2 layer ฝั่งนี้ layer เดียวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ทุกคนกลิ่นคือกลิ่นอ่อนมาก ก็เดี๋ยววันนี้พี่วีจะแต่งหน้าแบบไม่ลงแป้งฝุ่นนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นเนื้อ matte ถ้าเกิดว่าใครผิวแห้งหรือผิวผสมน่ะคือไม่ต้องลงแป้งก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครผิวมันมากๆ ก็อาจจะลงแป้งฝุ่นไปนิดหน่อยค่ะอ่ะ ระหว่างรอเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมกันหน่อยสิบอกว่ารองพื้นตัวนี้ทำมาเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว เป็นรองพื้นที่เนื้อเบาสบายผิวดูดอากาศ ปกปิดเนียนเกลี่ยง่าย สบายผิวไม่ตกร่อง สีไม่ drop ระหว่างวัน กันน้ำกันเหงื่อคุมมัน 8 ชั่วโมง รองพื้นเขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ คือเนื้อเขา matte กำลังดี matte กำลังสวยนะคะทุกคน สีก็โอเคนะคะ กลืนเข้ากับผิว PV ได้ดีเลยนะคะ อันนี้สีเบอร์ 03 Sand Beige นะคะ สีสำหรับผิวขาวเหลืองนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาแต่งหน้ากัน ให้ว่องเลยนะ โอเคเรียบร้อยค่ะ พร้อมเดินทางฟิว
เย้ ถึงแล้วรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา โอ้โห เงียบสงัดดีจังเลยทุกคน
นี่เป็นบ้านนะคะ บ้านเป็นหลัง
เดี๋ยวหามุมอัปเดตรองพื้นรอบแป๊บ
เนี่ยค่ะทุกคน ในพี่วีแต่งหน้ามาตอนประมาณ 6:30นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้ว เนี่ยเขายังไม่มันเลยนะคะ ยังความมันยังแบบ เดี๋ยวให้ถอดแว่นให้ดูแป๊บนึงทุกคนให้ดูแดด ยังสวยอยู่ แล้วก็เนื้อ matte ดี เนื้อสวยดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทานข้าวกันแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้อยากเล่นน้ำมากเลย แต่ว่าสวนน้ำตอนนี้สวนตรงสวนน้ำยังปิดอยู่นะคะ ยังไม่เปิดให้บริการ ให้ดูบรรยากาศก็พอแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามา อัปเดตกันอีกรอบนึงแล้วกัน
วันนี้บรรยากาศเงียบดีมากเลย เป็น private ดีมาก ฟ้าสวยมากเลยค่ะทุกคนให้ดูฟ้า ฟ้าสีสวยมาก
รออาหารค่ะ สั่งไปแล้ว มาแววจานแรก
นี้มีผัดซีอิ๊ว นี่อะไรคะ
บะหมี่ผัดอีกแล้ว
อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
นี่แปลว่าถั่วนะ
มีผัดเหมือนกัน อันนี้เครื่องปรุงมีพริกมีซีอิ๊วกุ้ง อันนี้ก็ผัดเหมือนกัน
อิ่มละ เดี๋ยวเดินย่อยสักพักหนึ่งแล้วก็กลับแล้วเนาะ บรรยากาศดีมาก
ลมแรงมาก เป็นส่วนตัวมากเลยก็จะมีโต๊ะนู้นอยู่ไกลๆ
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้นะ ลมแรง แดดแรง ร้อนนะคะทุกคน แต่ว่าก็สนุกดี คือจะให้ดูว่า โอ้โห ให้ดูความ Airy Matte ค่ะ มันคือติดน้อยมาก แค่เหลืองหน่อยๆเองนะคะ เหลืองนิดเดียว ประสิทธิภาพ บอกเลยว่า ชอบมากค่ะทุกคน แล้วก็ฝั่งที่ลง จะให้ดูนะ ฝั่งที่ลง2 layer นะ คือเขาจะแบบมีความเยิ้มเยอะกว่าฝั่งที่ลง layer เดียวนิดหน่อยนะคะ เมื่อเช้าพี่วิแต่งหน้าเสร็จประมาณสักเกือบ 6:30กับ 7 โมงอะนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้วทุกคน 9 ชั่วโมงค่ะทุกคน 9 ชั่วโมง พี่วีให้แบบนี้เลยควบคุมความมันดี คือพอผิวเรามีความมันออกมานิดหน่อยอ่ะ คือเขากำลังสวยเลยนะสำหรับผิวพี่วีที่เป็นผิวผสมนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ผิวแตกต่างจากพี่วีก็คอมเมนต์มาแชร์บอกกันได้นะคะ ว่าได้ผลเป็นยังไงบ้างนะ ส่วนตัวพี่วีคือชอบมากๆเลย คือตอนแรกที่เขาได้ feel แบบว่า matte นิดหน่อย แต่ว่าก็ได้ไม่ได้ matte crack matte เยอะจนเกินไปนะคะ ทุกคนคือ matte แรงๆดี ระหว่างฝั่งที่ลง2 layer กับฝั่งนี้ layer เดียวนะ พี่วีชอบแบบ layer เดียวนะคะ ทุกคนช่องแคบต่างๆนะร่องลึกร่องน้ำหมากของพี่วีคือเขาไม่ตกร่องแล้วเขาไม่ไหลนะทุกคนคือเขาแบบไม่เป็นคราบเลย เห็นไหมทั้งสองฝั่งอันนี้เบาสบายหน้าดีไม่หนักหน้าด้วยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ นะ สมชื่อ Airy Matte จริง สีไม่ drop ระหว่างวันก็คือตอนเช้าเป็นยังไง ตอนเย็นก็ อย่างนั้นอยู่ เดี๋ยวเราจะมาซับกันชัดๆนะคะว่าเขาจะควบคุมความมันได้ในระดับไหนกันฝั่งนี้2 layer ฝั่งนี้ layer เดียว คือเขาจะมีความหนึบนิดหน่อยนะคะ
อันนี้คือทั้งวันพี่ไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ ก็ปล่อยให้อย่างนั้นเลย ปล่อยให้เหงื่อแห้งเอง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยจะเห็นว่าพอซับหนาทุกคนให้เห็น ให้ดูไม่ใช่ให้เห็น <laughs> ให้ดูว่าพอซับขึ้นมาแล้วทุกคนคือสวยเลยแล้วก็ไม่ต้องเติมแป้งเลยนะคะ คือสวยทั้งสองฝั่งเลยนะถ้าแต่งไปงานอ่ะสอง layer ก็จะเหมาะ แต่ถ้าแต่งแบบ everyday look อ่ะฝั่งที่ layer เดียวนี่คือจะเหมาะกว่า อันนี้ฝั่งที่ลง layer เดียว อันนี้ฝั่งที่ลง2 layer นะคะ เห็นไหม2 layer เขาจะมีแบบความมันเยอะกว่านิดนึงอะนะเขาบอกว่ากันน้ำด้วยใช่ไหมคะตามที่คำเคลมนะ เดี๋ยวพี่วีจะมาลองว่าเขากันน้ำไหม เป็นน้ำเปล่านะคะ ตกใจโดนน้ำแล้วเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมเขาไม่ได้ไหลตามน้ำมาเลยนะ เนี่ย ลองซับดู โอ้ว้าว มีติดออกมาเหลืองนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่ง layer เดียวบ้างฝั่งที่ layer เดียวคือไม่ติดกระดาษเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ากระดาษนี่ขาวสะอาดเลยนะคะ พอเราซับน้ำออกนะเขายังสวยอยู่แล้วก็เนี่ยรองพื้นไม่หลุดมาเลยอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ รีบด่วนๆเลยค่ะ ไปซื้อมาลองเดี๋ยวตกเทรนด์รับรองไม่ผิดหวังนะคะทุกคน เขามาในปริมาณ 5 กรัมนะคะ ราคา 49 บาทค่ะ มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะจ๊ะ หาซื้อง่ายด้วย วันนี้ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เจอกันทุกๆคลิปเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ